ดีคร
เรียนัหนูนำเด้อค่ะ
บ มาเจอกับฮักแพงแล้วนะครับมื้อนี้เฮียไปย่างออกมาพอดีก็เลยพ้อว่าสิไปกินขนมจีนตอนแรก
สวัสดีจ้า
อยากกิน เมื่อกี้เขาไปห้างกับไปกินแล้วกินอิ่มแล้วจะมาพ้อนะเอาที่นี่เย็นเด้อ
หนึ่งสองสาม
แม่นอยู่นี่เย็น
ค่ะ
เดี๋ยวว่าหนึ่งนะ
ขอบคุณมาเนาะค่ะตอนแรก
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม
ค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะจ้า
บ่มัก
ขอบคุณแม่ฮักพ่อฮักบ้านฮักของน้องฮักแพงจากต่างประเทศบ่ว่าจะเป็นประเทศ
ไม่ต้องเริ่มไม่ต้องขอบคุณตรงนี้ก่อน ขอบคุณโอกาสอันนี้คือขอบคุณโอกาสนะ โอเค หนูจะไปการอ่าโอเค
แล้วก็จะอันนี้เพิ่นอัดคลิปขอบคุณนะครับ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ หนูก็ขอขอบคุณพ่อโจแม่นุช คุณย่าสุภาพ แล้วก็พี่ๆทุกคนในวงบ่ว่าสิเป็นพ่อครูแม่ครูแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์พี่อาจารย์คอนวอยอาจารย์นักดนตรีพี่ๆแดนเซอร์ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ให้โอกาสแล้วก็ สอนหนูให้หนูได้โชว์ค่ะ เป็นผลงานโชว์ของหนูออกมาดีที่สุดค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ขอฝาก ผลงานของหนูเร็วๆนี้ค่ะ cover เวอร์ชันฮักแพงค่ะ เป็นผลงานเพลงตัวแฟนว่าจั่งใดของแม่สุสายใยค่ะก็เร็วๆนี้ค่ะ ขอฝากแหน่เด้อค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะ
อะไรอัดคลิปไว้เหรอ
อ่านคลิปแล้ว
หนูไม่ได้อ่านเลยค่ะเมื่อกี้
จะไปอ่านทำไมลูกมัน เราก็พูดออกมาจากใจเรานั่นแหละ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่า
ไม่เป็นแกเรา
เรียงเป็นสคริปต์อะค่ะพี่ปอเวอร์ชันฮักแพงค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าคลิปนี้หนูนะ หนูจะไม่ได้พูดถึงพ่อฮักแม่ฮักหรือเปล่า
พูดค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ จะสายยางเยอะค่ะ เดี๋ยวพี่ตัด
เดี๋ยวกำลังอัดสคริปต์ขอบคุณนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้เราก็บอกว่า พ่อฮักแม่ฮักน้องฮักแพงอย่าลืมเข้าไป เพราะว่าเตรียมแบบว่าปั่นวิวอย่างนี้ก็ได้
ป้าคุณบอสโจกันนะมันสิจอดใส่เนาะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ แล้วก็ลืมบ่ได้เด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับคุณพ่อคุณแม่ของหนูค่ะ ที่ให้โอกาสหนู แล้วก็ขอบคุณพ่อรักแม่รัก บ้านรักน้องรักแพงทุกคนเด้อจ้าที่เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็สนับสนุน support หนูมาตลอดค่ะ ถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่แม่เด้อค่ะก็สิบ่มีหนูในมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อ่า โอเค
รักอ้าย
หาไปใส่
เพิ่นกำลังมาย่างงาน
เขาบอกว่างานกา
กาชาดพระประแดง
แม่
ชาดเลย
ไปซื้อรองเท้าบ่หนู
น้องเฒ่าหยังลูก
รองเท้า
อ๋อบ่อึดอยากดอก
เดี๋ยวเอารูปนั้นหน้าปกก็ได้ครับพูดอยู่บนรถอ่ะ
เดี๋ยวมันให้มันจักหน่อยจั่งไปย่างเปียงมันร้อนนะ
หนูลงไปถ่ายรูปแบบ
เขาตั้งร้านยังไม่เสร็จลูกเขากำลังตั้ง
ไหมหรือสิจั่งใด
ไม่ก็ได้ผมว่า ถ้าเอาหลุดบนรถตู้บอก
ไม่ได้แยกคลิปเหรอโย
ลูกสาว แค่คลิปเดียว
เป็นพี่เปาเสียใจ
เดียว
แล้วทำไมไม่ถ่ายแล้วก็ลงไปเลยลูกไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
เดี๋ยวนี้แหละ
ก็อยู่ที่เย็นนะพี่เปา
วันนี้แหละเดี๋ยวนี้แหละผมจะถ่าย
คือถ่ายคือพี่เนี่ยแม่ถ่ายเสียงไม่ต้องคิดอย่างไรถ่ายไปเลย
อยู่ที่เย็นสวย
ถ่ายกันลงคนเบิ่งคือเก่าบ่ต้องเว้าอย่างไร ถ่ายกับต่อยผู้อื่นดอกกับผู้อื่นไปนำไปทั่วไปทีบแต่ว่ากล้องแพง
ให้เขาช่วยเขาคุยใช่ไหม
โอ้ยมันบ่ได้ไปคิดหลายปานนั้นอยู่เนี่ยน่ะถ่ายคลิปอะ แต่ว่าผู้ใดมาช้าคือบ่มีหม้องจอดซั่นล่ะ
อ่า
พ่อโจต้องมาจอดนี่
ๆงานเสียวัน เพราะว่าบูธนี้ก็จะหนีแล้ว
ฮะ
บูธนี้ก็จะไปแล้ว
นั่นแหล้วห้องหูสิข่อยคือว่ามาจอดนี่วะ มันสิบ่มาไล่ข่อยหนีบ่
อะไร
ฮะ
เขาจะหนีแล้ว ว่าเดี๋ยวตามมาก็จะซักแล้ว
บ่ไปจอดในพุ่นแล้วก็แล้วสร้างมันเถอะแล้วก็จะไปเอาออกมา มื้อนี้เราเล่นพระประแดงเสร็จพี่น้องมื้ออื่นพ้อกันโคราชนะครับอำเภอสูงเนิน สูงเนินโคราช แล้วก็ไปหาเลาะกินข้าวปุ้นแล้วล่ะอยากกินข้าวปุ้น คลิปแรกของมื้อนี้นะครับ มาเจอฮักแพงพอมื้อนี้พ้อกันเร็วเพราะน้องบ่ได้ไป เฮ็ดอิหยังเนาะน้องก็มาพักอยู่หน้างาน ครับแม่จ้า กับแม่แหม่ม
นอนเถอะ
ฮะ
นอนเถอะ
นอนโหลดแล้ว
นอนเถอะ
เนี่ยมันมีโฮมแต่มันสบายแล้ว
พี่ปอเห็นคลิปหรือยัง
เดี๋ยวอ่านเปาเดี๋ยวอ่านพระเอกเปา
เห็นแล้วไปดูแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปยานพาของซื้อรองเท้า
ฮะ
เดี๋ยวเราจะพายานของไปซื้อ งานซื้อรองเท้าเสร็จก็ไปหาผู้ฝ่ายพรุ่งนี้ฝ่ายมีคิว
ไปหามาได้หยัง
ไปเที่ยวเย็น
อ๋อมันอยู่ไสก่อนมันเข้ามาไป
นัดกันเออ นัดงานนัด
อีฝ่ายน่ะเข้าค่ำกะด้อ
นัดว่าจะเขาเอง
พ่อ
มันบ่มีฮอดหม้องจอดรถ
สิไม่อย่างซื้อไข่ ไม่อยากมา
นอนอยู่โรงแรมไกลๆนี่ม่านรูด
จำว่าได้แต่ว่านอนสองคืนเลย มันหายากแบบแม่
ออกบ่ายสอง
หายากมาก
420
อันนี้ห้าอันนี้
เมื่อคืนที่น้องฮักแพงเจ้าแรก
600 เท่าไหร่
เข้าตี 4ออกเที่ยง900
เออสุดๆเลย
ของข่อยน่ะเขาตี 4กว่าเกือบตี 5
หาอยู่ 3-4 โล
นี่อยู่นี่พระละอันนี้ท็อปอินนี่ใกล้ๆนี่ไม่เต็มค่ะจะเต็มได้ไงว่างมาก
เต็ม ไม่เอาไม่ รถเยอะ ไม่น่าเต็ม
จะว่าเต็มอีหยังว่างบักหลายห้อง
เออต้องมีหาประกอบ
อยู่ข้างบิ๊กซี
มาจอดอยู่นี่ก่อนได้ก่อนมาถึงมาจอดตรงนี้ก่อน
คือว่าโทรถามอยู่ข้างบิ๊กซี
อาบน้ำ
เนี่ย
420
โอ้ย
ห้องบ่ได้เลิศเลอดอกแต่ว่าพออยู่ได้อาบน้ำก็โอเคแล้ว
ไม่แข่งอะไรกันเพื่อน
อะไรอ่ะ
ออก
นี่เดซัมบ่เซาเพิ่นอยู่นี่ตึกนี่ นี่เนี่ยตึกนี่แม่เซาเพิ่นอยู่นี่แหม
อันนี้ก็ทายอยู่ติดกันนะ
ให้รถตีใส่ ว่าไปอะ นี่คือออกจากพัดลมก่อนเหงื่อออกปะ
ทำแบบอันนี้เลยพี่เปา
จ้ะ
ทำไวนิลแล้วก็เป็นแบบ backdrop หลังรายการจับมาคุยแต่เพื่อ ศิลปินคนไหนมากอะเอามานั่งค่ะ
มืดมืดเลย
เอามานั่งด่า เชิญมาด่า พี่เปาเป็นพิธีกร
เชิญมาตบหน้าอย่างนี้เหรอ
<laughs> หลักมาตีวะหลักมาตบ
ฉันมันมีเวลามานั่งเสวนาดอก
ได้ได้ได้ ก็จับได้มือนึงเนาะ
ฉันย่างแต่ละหม้องบ่ได้อยู่แต่หม้องเดียวเนาะฉันย่างหลบหม้องนั้น
เขาบอกว่า พี่เปาผู้ที่อยู่เบื้องหลังหมู่บ้านกับ
อิหยังเกาะ
คอมเมนต์หลายอยู่นะ
หลายอยู่ถ้าไปอ่านอยู่
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จศิลปินหลาย
บ่คนด่าก็มีเล็กๆคนด่าฉันก็ไปเม้นตอบอยู่
เล็ก ดู ศิลปลม
มันบ่ถูกต้องไหมที่เขาเม้นน่ะ เขาบ่ว่า หักแพงหักใจเอ้ยนอนไปเว้ย ไปนอนเว้นไป
ยังค่ะ
เอาคือว่านอนบัดนี้
ไม่นอนหรอกมาขยับมานอนนี่กับแม่ป้ามา
เออคือว่านอนลูก
เอาผ่าไป
หรือว่านอนลงกับ
นอนโลดนอนไปเลย
พี่เปาเอาซาลาเปาไปกินได้ด้วยค่ะพ่อฮักเพิ่นนั่นซื้อมาให้
เข้าใจอยู่แต่ว่าเอาไปให้อ้ายพี่แดนเซอร์เพิ่นก็ได้ พี่บ่ค่อยมากินจอกกระจอกกระแจกเป็นแบบว่าซาลาเปา
ฝากหลายๆนะฝากพ่อด้วยพ่ออาทิตย์ ไอ้จังมันจังได้ซื้อนะลูก ไอ้เป่าจะยับพ่อกับมันข่อยแบบว่า
อิหยังก่อน แล้วเราค่อยก็สิไปกินข้าวปุ้นเด้ข้อยย่างไปกินข้าวปุ้นอยากกินข้าวปุ้น
อยาก อยากคุ้มที่ดีนะลูก
เอาให้น้องพักผ่อนเอานอนเลยล่ะ
เดี๋ยวน้องพักผ่อนจะให้น้องพักผ่อนสักคราวเลยนะคะ
ครับครับครับเอาเลย